สวัสดีครับ หวัดดีทุกๆ ท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกๆ ท่านนะครับ สู่ช่อง baanfai channel นะครับ วันนี้ผมพาท่านมาที่ด่านพรมแดนนะครับ สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 4 นะครับ ซึ่งเป็นด่านถาวรนะครับ ในการข้ามแดนระหว่างอำเภอเชียงของนะครับ จังหวัดเชียงราย และเมืองห้วยทราย แขวงบ่อแก้วนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับ การข้ามแดนของด่านพรมแดนตรงนี้นะครับ ซึ่งด่านแห่งนี้นะครับ เราสามารถที่จะใช้เอกสารการข้ามแดนได้ทั้งสองอย่างนะครับ ก็คือหนึ่งก็คืออย่างแรกเลยครับ ก็คือพาสปอร์ตนะครับ วันนี้ผมก็จะใช้พาสปอร์ตในการข้ามแดนนะครับ ซึ่งการใช้พาสปอร์ตนั้นนะครับ เราสามารถที่จะใช้ข้ามแดนจุดนี้ได้เลยนะครับ และสามารถที่จะต่อไปยังประเทศที่ 3 ประเทศจีนหรือเวียดนามได้โดยทันทีเลยนะครับ สำหรับเอกสารอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่สามารถใช้ข้ามแดนจากจุดนี้ไปนะครับ ก็คือ border pass นะครับ ซึ่งตรงที่บริเวณด่านนะครับ ก่อนเข้ามาด่านด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะมีจุดที่สำหรับทำการนะครับ ของการจัดทำเอกสารผ่านแดนหรือ border pass ได้นะครับ ก็งบประมาณก็แค่ 30 บาทนะครับ หรือว่าถ้าหากท่านที่สะดวกเข้าไปในตัวอำเภอนะครับ ก็สามารถไปทำเอกสารผ่านแดนได้ที่ที่ว่าการอำเภอเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับ วิธีการข้ามแดนตรงนี้ให้ท่านได้ชมเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปทำพิธีการออกเมืองนะครับ ที่ด่านตรวจเมือง โทษครับ ด่านตรวจคนเข้าเมืองนะครับ ที่บริเวณแห่งนี้นะครับ แล้วก็เราก็จะข้ามแดนไปยังเมืองห้วยทรายแขวงบ่อแก้วกันครับ ตามกันไปเลยครับ นี่ก็คือบริเวณสภาพหน้าด่านภายในวันนี้นะครับ นี่ก็เป็นรถแท็กซี่นะครับ สำหรับการบริการการเดินทางเข้าเมืองนะครับ ก็สามารถซื้อตั๋วรถนะครับ จากจุดนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปทำพิธีการผ่านเมืองกันก่อนนะครับ ที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองอำเภอเชียงของ นี่ก็คือสภาพด่านวันนี้นะครับ สภาพโดยทั่วไปนะครับ ไปแอ่ว นี่ก็จุดบริการขายตั๋วนะครับ สำหรับรถแท็กซี่เข้าเมืองนะครับ ก็ราคาคนละ 60 บาท กดเงินนะครับ ไม่มีเงินขาเข้าไปเที่ยวประเทศลาว เราก็สามารถที่จะบริการจุดตรงนี้ครับ ก็คือมี ATM บริการ แล้วก็จุดแลกเปลี่ยนเงินนะครับ จากนั้นเราก็เข้าไปบริการตรงจุดขาออกนะครับ ตามกันไปเลยครับ ครับ หลังจากที่เราทำการตรวจคนออกเมืองแล้วนะครับ เราก็จะมาซื้อตั๋วรถโดยสารข้ามแดนที่นี่นะครับ สำหรับคนไทยก็คนละ 25 บาทนะครับ เดี๋ยวเราซื้อตั๋วก่อนนะครับ หลังจากการซื้อตั๋วเสร็จนะครับ เราก็จะไปขึ้นรถบัสนะครับ ที่จะรออยู่ตรงนี้นะครับ ครับ นี่ก็คือรถโดยสารนะครับ ที่จะวิ่งระหว่างทั้งสองด่านนะครับ ระหว่างด่านทางเชียงของนะครับ ไปด่านที่ห้วยทรายแขวงบ่อแก้วนะครับ ซึ่งก็จะเป็นรถบริการจากบริษัท บขส. นะครับ อันนี้ก็เป็นรถที่กำลังเดินทางมาจากฝั่ง สปป. ลาวนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวนะครับ ที่กำลังเดินทางมาถึงนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับ เราก็จะเดินทางนะครับ นี่ก็เป็นผู้โดยสารที่จะร่วมเดินทางไปวันนี้นะครับ ก็นี่ก็คือบรรยากาศนะครับ ก่อนที่เราจะขึ้นรถไปที่เมืองห้วยทรายแขวงบ่อแก้วนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะเดินทางข้ามแดนแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ก็มีผู้โดยสารทั้งคนไทยแล้วก็พี่น้องจาก สปป. ลาวนะครับ จะได้ข้ามแดนร่วมกันนะครับ วันนี้ก็จะได้ถือโอกาสรีวิวนะครับ การนั่งรถบัสโดยสารระหว่างประเทศนะครับ ในการข้ามแดนจากด่านถาวรนะครับ ฝั่งอำเภอเชียงของนะครับ ตรงสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 4 นะครับ ที่จะเดินทางไปยังเมืองห้วยทรายแขวงบ่อแก้วนะครับ วันนี้เราก็จะใช้รถยนต์โดยสารนะครับ รถบัสโดยสารระหว่างประเทศนะครับ ในการข้ามแดนวันนี้นะครับ ก็ตามกันมาเลยครับ นี่ก็เป็นสภาพถนนนะครับ เพื่อที่จะไปข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 4 นะครับ ซึ่งด่านตรวจคนเข้าเมืองแห่งนี้ และสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งนี้นะครับ ก็ใช้ระยะเวลาผ่านมาแล้ว 11 ปีนะครับ ซึ่งเราก็มีการเปิดตั้งแต่ปี 2565 นะครับ 55 นะครับ ปี 2555 ตอนนี้ก็ปี 2567 นะครับ ก็ผ่านกันมา 11 ปีแล้วนะครับ นี้เรากำลังมุ่งหน้าไปที่สะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับ แห่งที่ 4 นะครับ ซึ่งตอนนี้สะพานมิตรภาพไทยลาวเราก็มีด้วยกันอยู่สี่แห่งนะครับ สำหรับแห่งที่ 5 นะครับ กำลังมีการก่อสร้างนะครับที่บึงกาฬปากซันนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่แล้วเสร็จนะครับ ก็ตามกันไปเลยครับ สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับ ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับไกด์ไลน์สำหรับนักเดินทางทุกท่านนะครับ ที่จะเดินทางผ่านแดนตรงสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 4 นะครับ ซึ่งด่านแห่งนี้นะครับที่ได้อธิบายท่านทราบแต่แรกแล้วว่า สามารถใช้ได้ทั้งพาสปอร์ตแล้วก็ใช้ได้ทั้ง border pass นะครับสำหรับ border pass นั้นนะครับ ท่านก็จะสามารถอาศัยอยู่ในสปปลาวได้อยู่ 3 วันกับ 2 คืนนะครับ
ลมแรง กลับด้วยแล้วครับ กลับด้วยใช่ไหม
ยังครับ
อ๋อ ยัง
จะไปเที่ยวกินก๋วยเตี๋ยวกัน
อ๋อ เข้าไปกลับเย็น
กินก๋วยเตี๋ยวกัน อาจจะไปเที่ยวตลาดจีนสักหน่อย แล้วก็กลับ ถ่ายทำวิดีโอ ทำยูทูบเล่นๆ ครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่ด่านห้วยทรายนะครับ ซึ่งเป็นด่านพรมแดนทางฝั่ง สปป.ลาวนะครับ ซึ่งหลังจากที่เราใช้ระยะเวลาแค่ประมาณ 3 นาทีนะครับ ในการนั่งรถบัสข้ามพรมแดนนะครับ จากตรงนี้ไปเราก็จะทำพิธีการเข้าเมืองนะครับ ที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองเมืองห้วยทรายนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะหาตุ๊กๆ หรือแท็กซี่นะครับ ในการเข้าเมืองต่อไปครับ เราก็ถือว่าไปทำพิธีการเข้าเมืองกันก่อนนะครับ ครับ หลังจากที่เราทำพิธีการเข้าเมืองทางฝั่ง สปป.ลาว ที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองห้วยทรายเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาหาจุดที่เป็นรถตุ๊กๆ หรือรถแท็กซี่นะครับ เพื่อเข้าเมือง ท่านก็สามารถใช้บริการจากจุดนี้ได้นะครับ ถ้ามีผู้โดยสารหลายคนก็คนละ 100 ถ้าท่านจะไปรีบด่วนก็อยู่ที่ราคาที่ตกลงกันครับ วันนี้ผมก็จะเดินทางไปที่ตลาดจีนนะครับ เพื่อไปซื้อสิ่งของนะครับ ซื้อสินค้านะครับ เพื่อนำมาใช้กันนะครับ ครับ ตามมาเลยครับ เดี๋ยวเราก็จะถ่ายรีวิวถนนจากด่านตรวจคนเข้าเมืองห้วยทรายเข้าตัวเมืองครับ ตามกันมาเลยครับ